ต้มข้าวต้มนะพี่น้อง ลมลม เบิ่งพัดใบไม้ใบไหล ต้มข้าวต้ม กล้วยมันหักโค่นน่ะ คอหักอีกแล้วต้นหนึ่ง เอียงแทแลลงมาแล้วเนาะ ลมแฮง ต้นกล้วยฝั่งทางซ้ายมือนี่ไปแล้วสองต้น นี่ก็ลงสองต้นคือกัน ทางซ้ายสองต้น ทางขวาสองต้น ก็เลยได้กล้วยที่บ่ค่อยเต็มหน่วยปานใดเนาะ ก็เลยมาทำการเฮ็ดข้าวต้ม ต้มข้าวต้ม เดี๋ยวเฮาพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะ ว่าข้าวต้มเฮาโอเคไปเนาะ เดี๋ยวเราเดินถือกล้องไปเลย กำลังฟดปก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  นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดดูกันนะ ว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ได้ดอก คิดว่าอย่างน้อยก็ต้อง 1 ชั่วโมง เราต้มที่บ่าย 2 กว่า เราก็ซึ่งเราได้ก็ที่บ่าย 3 กว่า บ่าย 2 ครึ่ง ก็จะเป็นบ่าย 3 ครึ่ง ประมาณนั้นเนาะ ต้มข้าวต้มนี่ฟันฟืนใส่ ใส่ต้มแบบอีสานบ้านเฮา <laughs> ต้มแล้วเอาใบตอง แล้วก็เอาเปลือกกล้วยยัดปาก <coughs> แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมหม้อนึ่ง กะว่ามันบก มันก็จะบกลงไป ข้าวก็จะสุก เราก็จะต้มข้าวเหนียวใหม่เด้พี่น้อง ต้มข้าวเหนียวใหม่ใส่กล้วย กล้วยกะมันคอหักโค่นนั่นล่ะ เครือหนึ่ง 10 กว่าปี แจกจ่ายย้ายกินแหน่ ตำแหน่ ให้ตายายแหน่ ก็เลยมาเฮ็ดข้าวต้มนำ ก็ต้มด้วยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่เนาะ ไม่รู้ว่าจะน่ากินไหม ก็เลยเอาลองดู เห็นข้าวเหนียวใหม่มันขาวจันทาน มื้อเช้านี่สีแล้วใหม่ๆ เนาะ ถ้ามันสุกเราก็จะเอามาให้พี่น้องได้รับชม แล้วก็แซ่บส่ำใดเนาะ จริงๆ เขาก็ ถ้าเราอยากกินข้าวต้มมัด เราก็จะใช้วิธีขูดบักพร้าวใส่ โรยด้วยน้ำตาลจั่งซี้ก็ได้เนาะ หรือเราจะจิ้มน้ำตาล จิ้มอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เนาะ ใส่แบบกะทิ ใส่ขูดบักพร้าวใส่ แล้วแต่ความมักเนาะ แต่ถ้าทำข้าวต้มผัดมันก็จะหวานๆ นึ่งเนาะ อันนี้เราใช้วิธีต้ม ต้มข้าวต้มมัดเนาะ ต้มนี่ได้ 10 11 12 โคน กะว่าเฮ็ดแค่ 12 โคนเนาะ สองโคนนี่ก็ทดลอง 10 โคนนี่ก็ ถ้ามันหวานก็เอาไปใส่บาตรหยาดน้ำได้เนาะ แต่ว่าก็คิดว่ามันบ่หวานหรอก มันเป็นหน่วยกล้วยที่แบบว่า มันบังคับให้เขาสุกโดยที่เขายังบ่ทันได้แก่เกินไปเนาะ แต่ว่ามันก็พอกินได้แหละ มันบ่ถึงกับหวานเจี๊ยะ หวานเจี๊ยบหรอกเนาะ แต่ว่ามันก็พอกินได้ นี่หวานมากเลยนะพี่น้อง กล้วยแฝด กล้วยมันสุก สุกคาเครือ แต่ว่ามันหัก คอมันหักลง ลม มันลมแฮงแฮง ก็เลยอ่ะ ทำข้าวต้มดีกว่า ประมาณนั้นเนาะ นี่ แซ่บ แต่ก็จะชิมดูก่อน กินแก้หิวรอ แซ่บ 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 กินแก้หิวรอก่อนเนาะ <laughs> รอข้าวต้มสุก บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้ เราถ้ากินข้าวต้ม ปลาดุกก็มีอยู่ หวานพี่น้อง หวานหวาน หน่วยนี้หวานหวาน สองหน่วยเด้อนี่ กำลังควันห่วยห่วยห่วยขึ้นเนาะ แล้วถ้าสุกก็จะเอามาแกะให้พี่น้องได้รับชมเนาะ ฟันฟืนใส่แล้ว ดังไฟใส่ต้มแบบธรรมชาติบ้านเฮา แต่ว่าข้างนอกนี่ลมพัดอื้อๆ อยู่ เจ็บตา ก็เลยไลฟ์ครั้งเดียวแต่มื้อเช้าเนาะ ก็จะพักสายตาก่อน เสียงอะไรอ่ะ ต้นนี้ก็หักโค่นอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็หักโค่นด้วยเนี่ย โค่นด้วยกัน ลมแฮง เดี๋ยวกำลังต้มอยู่พี่น้อง ฟังเสียงต้มข้าวต้ม นะ ควันห่วยๆ อยู่ กำลังฟดบอกๆ ขึ้นมา เดี๋ยวให้เขายุบก่อน เราจะได้รู้ว่าเขาสุกเนาะ